บาทจำนวน สิบสองกระปุก
สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้แม่พามา
ลูกสาวเจ้าของคลินิกยืนยันนะคะว่าไม่ได้มีการพูดอะไรในคลิปนอกจากบอกให้คนไข้เนี่ยไปจองฉีดวัคซีนโมเดอร์นา
ปักชำวอเตอร์เคสนะคะ ขยายพันธุ์ง่ายๆกันเลยค่ะ
ที่โรงพยาบาลเอกชนในจังหวัดนครราชสีมาเท่านั้นส่วนเรื่องอื่นไม่รู้ค่ะขณะที่ผู้กำกับการสภ.
นี่นะคะแม่ไปตัดมาแล้วเนาะ นี่ ตัดมาก็จะเป็นลักษณะกิ่งแบบนี้นะคะแล้วก็แม่ก็
วังตะเคียนบอกว่าจากการตรวจค้นเนี่ยไม่พบวัคซีนโมเดอร์นาค่ะ น่าจะเป็นการหลอกลวงซึ่งหากผู้ใดถูกคลินิกนี้เนี่ยหลอกลวงให้โอนเงินค่าฉีดวัคซีนก็แจ้งความได้เลยนะคะที่สภ.วังตะเคียนจากป่าละเมาะแต่สุดท้ายเจอเจ้าหน้าที่บุกเข้าไปจับกุมนะคะไปดูภาพกันค่ะ
ดึงใบเขาออกนะคะ เดี๋ยวเรามาเสียบกันเลยนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะเราก็เตรียม ตะกร้าไว้นะคะ ตะกร้ากะละมังอะไรก็ได้ค่ะเก่าๆ เนาะ เนี่ยของแม่ แม่ไม่ได้ใช้แล้วมันแตกแล้วแม่ก็เลยเอามาทำแบบนี้นะคะ ขยายพันธุ์ได้ง่ายนะคะ วอเตอร์เคสค่ะเพื่อนๆ สิค่ะ เนาะ ง่ายมากนะคะ เสียบไว้อย่างนี้แล้วก็ไว้ในที่ร่มก่อนนะคะเพื่อนๆ หรือร่มลำไรนะคะ
หาทำจริงๆ คือเนี่ยมันเล่นกันในป่าแบบนี้คุณผู้ชมป่าละเมาะเลยกะว่าคงไม่มีใครรู้แต่ที่ไหนได้เจ้าหน้าที่ค่อยๆค่อยๆย่องเข้าไปนะคะพอเห็นเป้าหมายชัดเจนก็วิ่งเข้าไปจับกุมทันทีค่ะนายจำนงจันวงและนายยศพลชัยบุญวัฒน์ปลัดอำเภอเมืองราชบุรีนำกำลังเจ้าหน้าที่ย่องเข้าไปที่ป่าละเมาะตำบลห้วยไผ่อำเภอเมืองราชบุรีช่วงเย็นเมื่อวานนี้หลังรับแจ้งจากชาวบ้านนะคะว่ามีกลุ่มคนลักลอบเล่นพนันอยู่ในป่าละเมาะค่ะพอนักพนันเห็นเจ้าหน้าที่ก็วงแตกตามระเบียบพยายามจะวิ่งหนีแต่เจอเจ้าหน้าที่ล้อมไว้ทุกทิศทางแล้วนะคะจับนักพนันมาได้ทั้งหมดเจ็ดคนเป็นผู้หญิงหมดเลยของกลางไพ่สามสำรับเงินสดหกร้อยกว่าบาทและตะกร้าอีกยี่สิบห้าใบ
นี่นะคะ จะมีเสียงข่าวนะคะเพราะว่าอยู่ข้างบ้านของแม่นะคะ แม่ก็จะดูข่าวทุกเช้านะคะ นี่นะคะ แล้วก็ปลูกให้เป็นแนวนะคะเพื่อนๆนี่เนาะ ง่ายนะคะ วอเตอร์เคสนี่ ไม่มีรสชาติอะไรนะคะอันนี้ เป็นแบบ จืดๆนะคะ เราสามารถเอาไปทำสลัดได้ แล้วก็ต้มจืดได้นะคะทำไข่น้ำอะไรอย่างนี้อร่อยนะคะเพื่อนๆ
รวมถึงผ้าปูสำหรับเอาไว้นั่งอีกหนึ่งผืน
มีประโยชน์นะคะ
ทุกคนสารภาพว่านัดกันมาหาพื้นที่นั่งเล่นไพ่ผสมสิทธิ์ไม่ได้สนใจโควิด สิบเก้า ที่กำลังแพร่ระบาดเลยค่ะหนักไปกว่านั้นคือนักพนันบางคน่ไม่ได้สวมหน้ากากอนามัยด้วยนะคะตอนมาจับนี่เจ้าหน้าที่ยังต้องเตรียมหน้ากากอนามัยมาให้ใส่ยังดีว่าเบื้องต้นวัดอุณหภูมิร่างกายตามเหยื่อเข้าไปในป่าที่สวนยางพาราแล้วยิงจนเสียชีวิตนะคะตำรวจคาดว่าน่าจะมาจากปมเหตุทวงหนี้ติดค้างเรื่องสิ่งผิดกฎหมายค่ะ
นี่ค่ะ นี ก็เสียบให้เขาเต็มไปนะคะเพื่อนๆ ปักให้เต็มเลยนะคะเพื่อนๆเสียบลงไปให้เต็มเลยนะคะ เนาะ นี่นะคะ
ตำรวจสภ.กงหราจังหวัดพัทลุงไปตรวจสอบที่เกิดเหตุภายในขนำป่าสวนยางพาราที่บ้านไร่เหนือตำบลคลองไทรขาวอำเภอกงหราจังหวัดพัทลุงช่วงเย็นเมื่อวานนี้พบคราบเลือดอยู่ที่พื้นขนำและก็ทางเดินค่ะโดยมีกระเป๋าสะพายวางอยู่หนึ่งใบรองเท้าแตะอีกหนึ่งคู่ขณะที่ผู้ถูกยิงได้รับบาดเจ็บสาหัสในครั้งนี้ก็คือนางจุฑาทิพย์จันแดงอายุ สามสิบสาม ปีถูกจ่อยิงที่ลำคอระยะเผาขนหนึ่งนัดนะคะหลังจากนั้นเสียชีวิตตำรวจสอบสวนพยานให้การว่าก่อนเกิดเหตุนางจุฑาทิพย์นั่งรอสามีและก็ญาติที่ไปหาของป่า
นี่นะคะแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆแล้ว เราก็เอาไว้ข้างบ้านนะคะ
รวมไปถึงกล้วยด่างและบอนสีเพื่อจะนำไปเพาะพันธุ์ขาย
ในที่ร่มนะคะหรือร่มลำไรนะคะเพื่อนๆวอเตอร์เคสมีประโยชน์นะคะ
มีคนร้ายไม่ทราบชื่อค่ะเอ่อมีคนร้ายทราบชื่อคือนายชัยวันอายุ สี่สิบปีเป็นเพื่อนบ้านซึ่งก็รู้จักกันขี่รถจักรยานยนต์ตามมาตามนางจุฑารัตน์มา
ถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ฝากกดไลค์ กดแชร์
แล้วก็ไปนั่งอยู่บนขนำ
กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ
ชักปืนยิงที่ลำคอหนึ่งนัด จากนั้นน่ะก็ขึ้นรถแล้วก็
ขอบคุณค่ะ